อัปเดตผักเคล เยอะมากกินไม่หมดจ้ะ ใครอยากได้แวะมาเอานะ เด็ดจากข้างล่างกิน เด็ดจากข้างล่างกินมาเรื่อยๆ กินไม่ทัน ผักเคลนะคะ ลวกน้ำร้อน แล้วก็เอามาแยกส่วนที่เป็นใบกับก้าน สามารถแช่แข็งได้เอาไว้ทำหลากหลายเมนู เวลานึกออก ก้านเราก็ไม่ทิ้ง เดี๋ยวเราจะเอามาทำผักเคลสติ๊ก เราก็จะเอามาใส่ถุง แช่แข็ง พอเขายุบแล้วเนี่ยเขาก็จะลดพื้นที่ในถุง ใส่ถุงแบบนี้ค่ะ ถ้ามีซิปก็ ก็ดีสะดวกดี ถ้าไม่มีแล้วก็ อาศัยมัดปากถุงเอาแบบนี้ เนี่ยนะ แล้วเราก็บีบลมออกวิธีวาคุ้มธรรมชาติ แล้วก็ปิด เรียบร้อยค่ะ ใส่ช่องแช่แข็งเก็บได้หนึ่งปี